บอสครับ ตอนนี้คนงานเราไม่พอเลยครับ ถ้าจะหาแรงงานไทยก็หายาก ถ้าหาแรงงานต่างประเทศก็จะหาง่ายครับ เพราะว่าค่าแรงก็จะถูกกว่าด้วย
ไม่ได้ช่างบานผมทำด้านนี้มาหลายปีผมรู้เลยว่าลูกค้าบางคนเนี่ยที่เขาเป็นลูกค้าเราเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยนะครับเขา fix มาเลยว่าต้องเป็นช่างไทยนะครับและอีกอย่างบางทีก็เป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวบางคนมีลูกสาวเนี่ยลูกเล็กเล็กแดงนะครับบางทีเป็นผู้สูงวัยเนี่ยเขาต้องการความปลอดภัยนะแค่บางครั้งนะครับช่างไทยด้วยกันยังพูดไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าช่างไทยดีกว่าครับ
งั้นเราก็หาช่างเข้ามาหลาย ๆ คนเพื่อเร่งงานให้จบเลยดีกว่านะครับ
รับเข้ามาเยอะๆมันทำได้ไม่ยากนะครับแต่มันไม่ควรจะทำนะครับเราควรรับแรงงานเนี่ยนะครับมาให้ตรงกับจำนวนที่เราจะอบรมเพราะว่าช่างที่เขาจะเข้ามาทำงานกับเราเนี่ย ช่างบานรู้ไหมว่าที่เขาบอกว่าเขาเป็นงานเนี่ยเขาเป็นแค่ไหนก็ทำงานที่อื่นมาเนี่ยมาตรฐานก็สูงแค่ไหนพอมาทำงานกับเราเนี่ยมันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาทำงานในบริษัทเรานะครับอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้อบรมให้เขานะครับหัวหน้างานหรือคนคุมงานก็ต้องสามารถดูแลงานได้ทั่วถึงนะครับและนะครับถ้ามีโอกาสหรือถ้าเข้ามาถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ต้องจัดอบรมให้ทำงานภายใต้มาตรฐานของบริษัทเราบางทีเราอาจจะงงได้ว่าเอ๊ะช่างบางคนเขามีใบ cert จากที่อื่นผ่านการอบรมมาตรฐานมาแล้วทำไมต้องมาอบรมที่เรามันเป็นอย่างนี้ของเรามันเป็นบริษัทซ่อมบ้านมาตรฐานนะที่มีอยู่มันเป็นมาตรฐานของการก่อสร้างและติดตั้งเพราะนั้นมันจะต่างจากเรานะเราเอาเข้ามาเราต้องมาปรับจูนปรับแก้ให้มันตรงกับงานให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
แบบนี้ค่าใช้จ่ายบริษัทก็สูงขึ้นสิครับ และมันยากต่อการสร้างทีมงานใหม่ขึ้นมาครับ
ยากมันก็ต้องทำเพราะว่าถ้าเรามองในมุมของผู้บริโภคเนี่ยเขาจ่ายเงินแล้วเขาก็อยากจะได้ในสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนวันนี้เรามองในมุมของผู้ให้บริการถูกไหมครับเราอาจจะไม่เข้าใจเขาแต่ในทางกลับกันเนี่ยช่างบานคิดง่ายๆนะถ้าวันนี้ช่างบานเป็นช่างซ่อมบ้าน ช่างบานอาจจะไม่เข้าใจแต่นึกว่าให้นึกกลับกันว่าวันนี้ช่างบานขี่รถและช่างบาน รถพังเนี่ยช่างบานจะไปให้อู่ซ่อมรถเนี่ยช่างบานก็อยากจะได้ช่างที่ทำงานให้ช่างบานดี เหมือนกันครับเราอยู่ในจุดเนี้ยเราควรมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าเราเป็นผู้บริโภคไม่ใช่ผู้ให้บริการเราก็จะเข้าใจและเห็นความต้องการของลูกค้าเลยว่าเขาต้องการอะไรในการทำงานของเราครับ
ที่บอสพูดมาก็ดีนะครับ ลูกค้าประทับใจดี เราจะได้มีลูกค้า ระยะยาว
ผมทำงานซ่อมบ้านมาสิบกว่าปีเนี่ยนะครับผมรู้เลยว่าปัญหามันคืออะไรถ้าเราเข้าใจปัญหาตรงนี้ครับ เราก็จะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เหมือนที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ช่างบานนึกเลยว่าไม่ว่าใครก็ตามหรือว่าเอาเป็นตัวเราเรายังอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นในทางกลับกันเนี่ยนะครับลูกค้านะครับก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดเหมือนเรานั่นแหละครับ
สุดยอดเลยครับบอส คิดจะซ่อมบ้านคิดถึง BU Homeservice ซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่าย